ค่ะน้องอลิสค่ะอยากให้พูดถึงความรู้สึกหน่อยวันนี้เรามาเป็นกำลังใจให้พวกรุ่นพี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็รู้สึกสนุกมากๆเลยนะคะที่ได้มาวันนี้แล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้เกียรติมาร่วมงานด้วยค่ะ
ตอนนี้เรามีความชื่นชอบในบทเพลงลูกกรุงเพราะอะไรอะคะ
เพราะว่าคิดว่าภาษาเพราะแล้วก็ความหมายดีมากๆค่ะแล้วก็ทำนองก็เพราะมากๆค่ะ
ตอนนี้
เห็นบอกคุณยายเปิดให้ฟังตั้งแต่เด็กๆเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันซึมซับมาเรื่อยๆค่ะมองเสน่ห์ของเพลงลูกกรุงเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรา
จริงๆค่ะใช่ค่ะ คิดว่าเพลงลูกกรุงมันมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะเรื่องคำร้องทำนองอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ตอนนี้ผลงานของเราจะมีมาให้แฟนคลับได้ติดตามตอนไหนคะ
ตอนนี้จริงๆก็สามารถติดตามทาง YouTube ได้ที่ Alice Official ค่ะ
มีผลงานใหม่ๆที่กำลังจะออกไหมคะตอนนี้
มีค่ะเป็น
บอกได้ ไหม
ในรายการ Golden Song ค่ะ
อ๋อ โอเค โอเคมาทางด้านน้องเอิร์ธค่ะ
ครับผม อย่างก่อน
สำหรับวันนี้เรามาเป็นกำลังใจให้รุ่นพี่เนาะเป็นไงบ้างคะ
ครับผม อย่างก่อนผมต้องขอขอบคุณดรสุประชัยนะครับที่ให้เกียรติผมมาร้องเพลงในงานในวันนี้นะครับผมก็รู้สึกปลาบปลื้มครับเพราะว่า ผมไม่ค่อยได้ออกสื่อส่วนมากผมจะเรียนแต่หนังสืออะครับใช่
จริงๆก็คือเป็นนักร้องอยู่แล้ว
เป็นนักร้องของมหาลัยอยู่เลย
ชื่นชอบในการร้องเพลง
ใช่ครับผม
แล้วแนวเพลงเราก็เป็นสไตล์ลูกกรุง
ลูกกรุงสุนทราภรณ์เลยครับ
เราหลงรักเสน่ห์อะไรในเพลงเหล่านี้
อย่างแรกคือ ผมอะถูกฝึกมาตั้งแต่ผม6ขวบมันก็เลยซึมซับรู้สึกว่า เพลงใหม่กับเพลงเก่ามันแตกต่างกันเยอะครับเพราะว่าเพลงใหม่เนี่ยมันได้อารมณ์มากกว่าแล้ว ทำนองดนตรีรู้สึกไพเราะและน่าฟังครับ
จริงๆมันมีตั้งหลายแนวเพลงเนาะทำไมนอกจากเราหลงรักเสน่ห์ของเพลงลูกกรุงแล้วเราทำไมเราถึงเลือกแนวนี้
ใช่ครับผม เพราะว่าเหมือนคุณตาปลูกฝังอะครับแล้วผมก็ซึมซับมาตั้งแต่เด็กเนาะจนถึงอายุประมาณ
เป็นแนวหลักของเรา
เราก็ชอบด้วย
เนี้ยครับใช่ครับผม
จริงๆก็มาจากคุณตาคุณยายทั้งสองคนเลย
ใช่ครับ
ใช่ ก็อยากติดตามทางไหนได้บ้างคะสำหรับหลายๆคนที่อยากติดตามน้องเอิร์ธ
ครับผมติดตามทางเฟซบุ๊กได้เลยครับ
ค่ะ
ยศกรทิมรัตน์ครับผมแล้วก็ตอนนี้จะมีon air รู้ไหมใครโสดครับเดี๋ยวติดตามหน้าเฟซได้เลยครับว่าจะออกวันไหนครับผม
มีผลงานเพลงที่กำลังจะออกหรือว่าออกไปแล้วไหมคะ
มีรายการดวลเพลงดังครับ เป็นบทเพลงของแม่ดาวใจไพจิตรครับทำไมถึงทำกับฉันได้ครับผมที่ผ่านมา
น้องอลิสตอนนี้สัญญาอยู่กับช่องวันปะคะ
ใช่ค่ะ
เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ค่ะกี่ปีคะจ๊ะ
1ปีค่ะ
ก็จะมีผลงานออกมาให้ได้รับฟังกัน
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ ได้
แป๊บนึง หนึ่งสองสามโอเคค่ะ